ทุกคนพบกับKruDuanอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาถึงกิจกรรมที่ สาม แล้วนะคะ การหารทศนิยมด้วยจำนวนนับค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เรานะคะใช้ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ให้เราใช้ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ เรามาดูว่าทศนิยมกับเศษส่วนเนี่ยค่ะ เขามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เขาสามารถทำกลับไปกลับมาได้เลยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน เช่นถ้าบอกเอ่อทศนิยมมาหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ เป็น หนึ่งจุดสอง ถ้าสมมุติบอกว่าเป็น หนึ่งจุดสอง เราจะสามารถทำเป็นเศษส่วนได้ไหม ได้เลยค่ะ ให้นักเรียนดูนะคะ ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งหลังจุดทศนิยมนะคะ ถ้า หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ให้ส่วนเป็น สิบ สอง ตำแหน่งให้ส่วนเป็น หนึ่งร้อย นะคะ สาม ตำแหน่งก็ให้ส่วนเป็น หนึ่งพัน ข้างบนใส่อะไร ใส่เลขอันนี้ทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องสนใจจุดนะคะ ข้อนี้นะคะก็จะได้เป็น ข้อนี้ก็จะตอบเป็น สิบสอง ส่วน สิบ งงไหมคะ ไม่งงนะคะ อ่ะ ถ้าอีกสักข้อนึงถ้าบอกว่า สามจุดสองห้า นะคะ เวลาเขียนก็จะได้ สาม สอง ห้า ส่วน สอง ตำแหน่งส่วนอะไรคะ ส่วน หนึ่งร้อย แค่นี้เองค่ะ ถ้าเป็น หนึ่งจุดสามสองเก้า นะคะ ก็จะเขียนเป็น หนึ่ง สาม สอง เก้า ส่วนด้วยนับ หนึ่ง สอง สาม ใส่ศูนย์ สามตัว หนึ่ง สอง สาม ใส่หนึ่ง แค่นี้เองค่ะ นี่ก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ แล้วเศษส่วนเป็นทศนิยมได้ไหม ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวขอลบแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรามาดูถ้าบอกเศษส่วนมา ถ้าบอกเศษส่วนมา เช่น ถ้าบอกเศษส่วนมาเป็นเศษห้าส่วนสิบ อ่า ให้เราสังเกตตัวล่างเลยนะคะ สังเกตตัวนี้ อ่า ส่วนสิบมีศูนย์หนึ่งตัว แสดงว่าต้องมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแน่นอน เราก็ให้ลอกมาก่อนเลยนะคะ ลอกตัวข้างบนนี้นะคะ ลอกตัวข้างบนนี้นะคะ คือเลขห้านั่นเอง อ่ะ เราก็ลอกมา ห้า ดูทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนับจากข้างหลังค่ะ หนึ่ง ใส่จุดเติมศูนย์แค่นี้ค่ะ ตอบ ศูนย์จุดห้า โอเคไหมคะ อ่ะ อีกสักหนึ่งข้อถ้าเป็น สองจุดสามเก้า เออขอโทษค่ะ มัน ถ้าเป็น สอง สาม สอง สาม เก้า ส่วน หนึ่งร้อย เราก็ลอกตัวบนนี้มาทั้งหมดเลย ลอกตัวนี้เลยนะคะ อ่ะ ลอกมาเลยได้ สอง สาม เก้า ไปดูค่ะว่ากี่ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งนับจากข้างหลังค่ะ หนึ่ง สอง ใส่จุด ตอบ สองจุดสามเก้า งงไหมคะ อ่ะ ต่อไปอีกสักหนึ่งข้อ อีกสักหนึ่งข้อ ถ้าเป็น หก ห้า สี่ เอ่อ หก ห้า สี่ ส่วน หนึ่งพัน อ่า ทีนี้ทำอย่างไร เราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ลอกตัวข้างบนนี้มาใช่ไหมคะ ลอกตัวข้างบนนี้มาเลย ลอกมาเลยค่ะ หก ห้า สี่ นับจุดข้างล่าง อ่ะ นับศูนย์ข้างล่างมีกี่คะ หนึ่ง สอง สาม แสดงว่าต้องสามจุด นับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ใส่จุดเติม ศูนย์ ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหก อ้าว เป็นสีแดงอีกแล้ว ศูนย์จุด เป็นสีน้ำเงิน อ่า ศูนย์จุดหกห้าสี่ อ่า นี่นะคะ เป็นความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนเขาสามารถทำกลับไปกลับมาได้นะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันในโจทย์เลยนะคะ อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ ที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะไปยังไงต่อนะคะ โจทย์ สาม แปด สาม สามร้อยแปดสิบสามจุดแปดห้า นะคะ หารด้วย เก้า นะคะ เรายังไม่สามารถไปตั้งหารยาวได้ เนื่องจากเขาให้ใช้ความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเราต้องมาพิจารณาทีละตัวนะคะ ขึ้นวิธีทำก่อนนะคะ วิธีทำนะคะ นอกมาก่อน สาม แปด สามจุดแปดห้า นะคะ หารด้วย เก้า เท่ากับ อ่ะ เราจะต้องใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเมื่อกี้ค่ะ ดูนะคะ ทำทศนิยมให้ไปเป็นเศษส่วนนะคะ ดูนะคะ ตัวตั้ง สอง ตำแหน่งเห็นไหมคะ สอง ตำแหน่งอย่างนี้แสดงว่ามีส่วนเป็น หนึ่งร้อย เราก็ลอกทั้งหมดเลยค่ะ สาม แปด สามจุดแปดห้า ส่วน เอ้ย ขอโทษ ไม่มี ไม่มีจุดแล้วใช่ไหมคะ ลอกใหม่นะคะ เป็น สาม แปด สาม แปด ห้า ส่วน ห หนึ่งร้อย ถูกต้องนะคะ หารด้วย เก้า ส่วน หนึ่ง เพราะเลขทุกตัวก็มีส่วนเป็น หนึ่ง อยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้นะคะ พอถึงขั้นนี้นะคะ เราจะต้องมาเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะคะอ่ะมาดูว่าทำอย่างไรนะคะ จะได้เท่ากับตัวหน้าเหมือนเดิม สาม แปด สาม แปด ห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เศษ หนึ่ง ส่วน เก้า อันนี้ที่มาของเขาก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ อ่า เราจะได้เปลี่ยน หารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนค่ะ กลับเศษเป็นส่วนนี่นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจาก หนึ่ง ส่วน เก้า กลายเป็น เก้า ส่วน หนึ่ง โอเคนะคะ ทีนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการการตัดทอนนะคะ ได้เลยนะคะ อ่ะ เราจะมาตัดทอนกัน เราจะมาตัดทอนกันนะคะ อ่ะ เราจะใช้ เก้า เอ้ย ขอโทษค่ะ ยังไม่ตัดทอนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปตัดทีหลัง ตัดเลยก็ได้จริงๆ ตัดเลยก็ได้นะคะ หรือใครจะไปคูณก่อนก็ได้ อ่ะ เอายังไงดี ตัดเลยนะคะ โอเค ตัดเลยก็ได้จะเป็น เก้า หนึ่ง เก้า นะคะ อันนี้ตัดไปจะได้เป็น สอง เอ่อ สี่ สอง หก ห้า นะคะ ใช้แม่เก้าตัดทั้งคู่นะคะ ใช้แม่เก้าทั้งคู่ เก้า สี่ สามสิบหก นะคะ เนี่ยใส่หกทดสองตรงนี้นะคะ อ่า ไปเรื่อยๆ เก้า สอง สิบแปด เหลือเศษอะไรใส่ไปเรื่อยๆนะคะ คำตอบที่ได้นะคะ ก็จะเป็น สี่พันสองร้อยหกสิบห้า นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ทีนี้พอส่วนเป็นร้อยแบบนี้อะค่ะ ส่วนเป็นร้อยแบบนี้ เราก็สามารถแปลงกลับไปเป็นทศนิยมได้เหมือนเดิม ก็คือการลอกตัวบนมา สี่ สอง หก ห้า นะคะ ศูนย์มีสองตัวนับจากหลังมา หนึ่ง สอง ใส่จุดนะคะ ข้อนี้ก็จะได้ตอบตอบ สี่สิบสองจุดหกห้า โอเค นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ สำหรับงานนะคะที่นักเรียนจะได้รับมอบหมายนะคะ มีงานให้ด้วยนะคะ งานที่นักเรียนจะได้รับมอบหมายนะคะ จะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เท่านั้นค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเดือนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย